สวัสดีค่ะ เราทุกคนเนี่ยถูกสอนให้ไล่ตามความสำเร็จมาตลอดเลยใช่ไหมคะ แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่า คือมันมีมุมหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ที่บอกว่า เอ๊ะ แล้วถ้าความสำเร็จที่เราวิ่งตามหามัน จริง ๆ แล้วมันส่งผลเสียกับเราล่ะ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ แนวคิดเรื่องกับดักความสำเร็จที่แบบอาจจะซ่อนอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลย เนื้อหาหลักๆ วันนี้มาจากบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งนะคะ ชื่อว่ากับดักความสำเร็จต้นทุนที่ซ่อนเร้น ซึ่งบทวิเคราะห์นี้พยายามจะชี้ให้เห็น รอยร้าวหรือต้นทุนที่เราอาจจะมองข้ามไป ในนิยามความสำเร็จแบบที่เราคุ้นเคยกัน เป้าหมายก็คืออยากจะชวนกันมาตั้งคำถามกับเรื่องความสำเร็จดูค่ะ แล้วก็ทำความเข้าใจว่า เออทำไมบางทีการไปถึงเป้าหมาย มันกลับนำไปสู่ปัญหาที่เราคาดไม่ถึงได้
ครับ ประเด็นเรื่องแรงกดดันที่พูดถึงเมื่อกี้นี่สำคัญมากเลยนะ คือบทวิเคราะห์ชิ้นนี้เขาให้ความสำคัญมากครับ กับการสำรวจว่าไอ้แรงกดดันจากสังคม หรือแม้แต่ความคาดหวังที่เราตั้งไว้กับตัวเองเนี่ย มันสร้างสิ่งที่เรียกว่ากับดักที่มองไม่เห็นขึ้นมาได้ยังไง การทำความเข้าใจกลไกตรงนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลยในการสร้างชีวิตที่มีความหมายจริง ๆ ไม่ใช่แค่ แบบว่าดูดีตามมาตรฐานข้างนอกอย่างเดียว
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกที่บทวิเคราะห์พูดถึงกันเลยดีไหมคะ เรื่องภาพลวงตาของการมีพร้อมทุกอย่าง คือบทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นช่องว่างนะคะ ระหว่างภาพความสำเร็จที่เราเห็นบ่อยๆ เช่น ชีวิตดีๆ ในโซเชียลมีเดีย หรือว่าตำแหน่งงานในฝันอะไรแบบนี้ กับความรู้สึกจริง ๆ ของคนที่ไปถึงจุดนั้นแล้ว เขาตั้งคำถามได้น่าคิดมากค่ะว่าทำไมพอเราได้สิ่งที่รอคอยมานานแล้ว บางทีข้างในมันกลับรู้สึก ว่างเปล่า มันคือภาพลวงตาจริงๆหรอคะ
ครับไอ้ความรู้สึกว่างเปล่าเนี่ย บทวิเคราะห์เขาเน้นเลยว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกส่วนตัวนะ แต่มันมีกลไกทางจิตวิทยาอยู่เบื้องหลัง หนึ่งในนั้นคือสิ่งที่เขาเรียกว่าหม้ออัดแรงดันภายในครับ internal pressure cooker นะ มันเกิดจากความคาดหวังที่เราสะสมไว้ ทั้งจากตัวเอง จากสังคม แล้วก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน คือลู่วิ่งที่ไม่สิ้นสุด หรือที่เรียกว่า hedonic treadmill อธิบายง่าย ๆ ก็คือ วงจรที่เราต้องหาอะไรใหม่ ๆ ที่ดีกว่าใหญ่กว่าตลอดเวลา เพื่อให้รู้สึกว่าเรายังประสบความสำเร็จอยู่ บทวิเคราะห์ชี้ว่าไอ้การที่เราติดอยู่บนลู่วิ่งนี่แหละ มันทำให้เราไม่เคยรู้สึกพอใจจริง ๆ สักที แม้จะถึงเป้าหมายแล้วก็ตาม เพราะเราก็มองหาเป้าหมายต่อไปทันทีเลย
โห ฟังดูเหนื่อยเหมือนกันนะคะ การต้องวิ่งอยู่บนลู่วิ่งแบบนั้นตลอดเวลา แล้วมันส่งผลกระทบอะไรอย่างอื่นอีกไหมคะ เห็นว่าบทวิเคราะห์พูดถึงต้นทุนแฝงของการไต่เต้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ บทวิเคราะห์แจกแจงต้นทุนที่เรามักจะมองข้ามไป เวลาเราไล่ตามความสำเร็จแบบเดิมๆ ไว้น่าสนใจมาก ตัวอย่างที่ชัดๆเลยก็เรื่องความสัมพันธ์ครับ ที่อาจจะถูกให้ความสำคัญน้อยลงไป บทวิเคราะห์เขาตั้งข้อสังเกตว่าบางทีเราให้ค่ากับการสร้างเครือข่ายหรือ networking เพื่อประโยชน์เรื่องงาน มากกว่าจะลงทุนในความสัมพันธ์ที่แท้จริง ที่มันหล่อเลี้ยงจิตใจเราจริง ๆ แล้วก็ยังวิจารณ์วัฒนธรรมการทำงานบางอย่างด้วยนะครับ ที่แบบยกย่องการทำงานหนักมากๆ จนเกินไป หรือมองว่าภาวะหมดไฟเนี่ยเป็นเหมือนเหรียญตราแห่งความทุ่มเทอะไรแบบนั้น ซึ่งจริง ๆ มันอันตรายมาก
จริงค่ะ แล้วประเด็นเรื่องการผูกตัวตนเข้ากับความสำเร็จที่บทวิเคราะห์พูดถึงก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ มันเหมือนกับว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่มีตำแหน่งนั้น ไม่มีรางวัลนั้น เราจะรู้สึกเหมือนสูญเสียความเป็นตัวเองไปเลยแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ทั้งเรื่องส่วนตัวความสัมพันธ์ต่างๆ มันสร้างความเสี่ยงมากครับ บทวิเคราะห์ใช้คำว่า มันคือการผูกติดอัตลักษณ์ไว้กับปัจจัยภายนอก พวกตำแหน่งงานรายได้ชื่อเสียงอะไรพวกนี้ ซึ่งปัจจัยพวกนี้มันไม่แน่นอนไงครับ มันเปลี่ยนได้ตลอด พอสิ่งเหล่านี้มันหายไป ตัวตนที่เราสร้างไว้บนฐานที่ไม่มั่นคงนั้น ก็อาจจะสั่นคลอน หรือ พังลงมาง่าย ๆ เลย
ฟังดูน่ากลัวจริง ๆ ค่ะ แล้วยิ่งในยุคนี้ที่โซเชียลมีเดียมีบทบาทมากขนาดนี้ มันยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นไปอีกไหมคะ บทวิเคราะห์พูดถึงเรื่องโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นของการเปรียบเทียบด้วยใช่ไหมคะ
ประเด็นนี้บทวิเคราะห์ให้ความสำคัญมากครับ เพราะในยุคดิจิตอลเนี่ย การเปรียบเทียบมันเกิดขึ้นง่ายมาก แล้วก็บ่อยกว่าเดิมเยอะเลย บทวิเคราะห์เรียกว่าความเข้าใจผิดที่ว่าคนอื่นมีดีกว่าเสมอนะครับ The everyone else is doing better fallacy คือเรามักจะเห็นแต่ภาพความสำเร็จที่คนอื่นเขาเลือกมาโชว์ ซึ่งบ่อยครั้งมันก็เป็นแค่ด้านเดียว หรือเป็นเวอร์ชั่นที่แบบคัดมาแล้วอย่างดี สิ่งนี้มันถูกขยายผลด้วยสิ่งที่บทวิเคราะห์เรียกว่า กระจกที่บิดเบือนของโซเชียลมีเดียครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอ หรือขาดอะไรไปอยู่เรื่อย ๆ เลย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แล้วความกลัวที่จะตามหลังหรือ FOFC ที่บทวิเคราะห์พูดถึงล่ะคะ มันส่งผลต่อการตัดสินใจของเรายังไงบ้างคะ
บทวิเคราะห์อธิบายว่า ไอ้ความกลัวที่จะตามหลังหรือ FOFO เนี่ย มันเป็นแรงขับที่ทรงพลังมาก มันทำให้เราตัดสินใจทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่เพราะว่าสิ่งนั้นมันตรงกับคุณค่า หรือความต้องการจริง ๆ ของเรานะ แต่เป็นเพราะเรากลัวจะน้อยหน้า หรือกลัวจะพลาดโอกาสเหมือนคนอื่น มันผลักให้เราเข้าไปอยู่ในการแข่งขันที่ไม่จำเป็น แล้วก็ตัดสินใจโดยใช้แรงกดดันจากข้างนอกเป็นหลัก มากกว่าจะดูว่าอะไรที่มันเติมเต็มเราจากข้างในจริง ๆ มันเหมือนเรากำลังวิ่งตามเงาของคนอื่น มากกว่าจะเดินบนทางของเราเองครับ
ฟังมาถึงตรงนี้รู้สึกเหมือนเราติดอยู่ในกับดักที่มันซับซ้อนหลายชั้นมากๆเลยนะคะ ทั้งความคาดหวังการเปรียบเทียบ แต่บทวิเคราะห์ก็ไม่ได้ทิ้งเราไว้กับปัญหานะคะ เห็นว่ามีการเสนอแนวทางในการนิยามดาวเหนือของคุณใหม่ด้วย เราจะเริ่มต้นยังไงดีคะ
ใช่ครับ บทวิเคราะห์เสนอว่า จุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก ๆ เลย คือการกลับมาค้นหาคุณค่าส่วนบุคคลของเราเองอย่างจริงจัง ต้องตั้งคำถามกับตัวเองครับว่า อะไรคือสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตเราจริง ๆ นอกเหนือไปจากชื่อเสียง เงินทอง หรือการยอมรับจากคนอื่น พอเราระบุคุณค่าหลักของเราได้แล้วเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเข็มทิศนำทาง ที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเรามากขึ้น
แล้วแนวคิดเรื่องพลังของคำว่าพอแล้วล่ะคะ ที่บทวิเคราะห์พูดถึง มันช่วยให้เราหลุดจากกับดักนี้ได้ยังไงคะ
บทวิเคราะห์มองว่าการเรียนรู้ที่จะรู้สึกพอแล้วเนี่ยเป็นทักษะที่ทรงพลังมาก ในการต่อสู้กับไอ้ลู่วิ่งที่ไม่สิ้นสุดที่ว่าไปนะครับ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่ขาดไป เป็นการชื่นชมสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบัน คือการฝึกความรู้สึกขอบคุณหรือ gratitude แล้วก็ความพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ ซึ่งมันจะช่วยลดแรงกดดันที่จะต้องหาอะไรใหม่ๆ มาเติมตลอดเวลา นอกจากนั้นบทวิเคราะห์ยังแนะนำเรื่องการสร้างชีวิตที่มีหลายมิติด้วยครับ คือไม่ให้งานเป็นศูนย์กลางอย่างเดียว แต่แบ่งเวลา แบ่งพลังงานกับมิติอื่น ๆ ด้วย เช่นสุขภาพ ความสัมพันธ์ งานอดิเรก การเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยสร้างสมดุล แล้วก็ความสุขที่มันยั่งยืนกว่าการมุ่งไปที่งานอย่างเดียวครับ
ค่ะ การปรับมุมมอง นิยามดาวเหนือของตัวเองใหม่นี่สำคัญมากๆเลย แต่ว่าในทางปฏิบัติล่ะคะ บทวิเคราะห์มีคำแนะนำที่เป็นรูปธรรมไหมคะว่า เราจะหลุดพ้นและเติบโตอย่างแท้จริงได้ยังไง
มีครับ บทวิเคราะห์เสนอแนวทางปฏิบัติที่จับต้องได้หลายอย่างเลย อย่างเช่น การกำหนดขอบเขตอย่างตั้งใจ หรือ setting intentional boundaries อันนี้หมายถึงการเรียนรู้ที่จะปกป้องเวลา พลังงานแล้วก็สุขภาพจิตของเรา ด้วยการปฏิเสธสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคุณค่าของเรา หรือสิ่งที่มันเกินกำลังเราจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นคำขอร้องจากคนอื่น หรือแม้แต่ความคาดหวังที่เราตั้งให้ตัวเองสูงเกินไปก็ตาม
การกำหนดขอบเขตนี้สำคัญจริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วเรื่องความสัมพันธ์ล่ะคะ มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม
บทวิเคราะห์เน้นย้ำเรื่องการบ่มเพาะความสัมพันธ์ที่แท้จริงครับ nurturing authentic connections คือให้เราลงทุนเวลาและพลังงานกับความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกดีนะ ได้รับการสนับสนุน เป็นตัวของตัวเองได้จริง ๆ แล้วก็ช่วยให้เราเติบโตในทางที่ดีขึ้น ซึ่งมันตรงกันข้ามกับความสัมพันธ์แบบผิวเผิน หรือความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ที่อาจจะดูดพลังงานเราไปแทน บทวิเคราะห์มองว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเป็นรากฐานสำคัญของสุขภาวะ แล้วก็ความยืดหยุ่นทางจิตใจเลยครับ
ค่ะ แล้วแนวคิดสุดท้ายที่น่าสนใจคือการยอมรับการเติบโตอย่างช้าๆ และความพอใจอันนี้หมายความว่ายังไงคะ
บทวิเคราะห์ชี้ว่า สังคมเรามักจะเชิดชูความสำเร็จที่มันรวดเร็ว ก้าวกระโดดใช่ไหมครับ แต่แนวทางนี้เสนอให้เราเปลี่ยนมุมมอง มาเป็นการชื่นชมกระบวนการ แล้วก็ค้นหาความสุขระหว่างทาง ไม่ใช่แค่รอความสุขที่ปลายทางอย่างเดียว มันคือการยอมรับว่าการเติบโตที่ดีเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลา ค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็เรียนรู้ที่จะพอใจกับความก้าวหน้าเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน ซึ่งมันจะช่วยลดความกดดัน แล้วก็ทำให้เรามีความสุขกับการเดินทางของชีวิตมากขึ้นครับ
พอฟังทั้งหมดแล้วภาพของกับดักความสำเร็จ แล้วก็ทางออกจากกับดักนั้น มันชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ มันคือการตั้งคำถามกับนิยามความสำเร็จแบบเดิมๆที่สังคมให้มา แล้วหันกลับมาฟังเสียงข้างในตัวเองจริง ๆ ค้นหาคุณค่าที่แท้จริงของเรา เรียนรู้ที่จะพอใจ ปกป้องขอบเขต แล้วก็สร้างชีวิตที่สมดุลในหลาย ๆ มิติ ไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียว บทวิเคราะห์นี้เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีมากๆเลยนะคะว่า ความสำเร็จที่แท้จริง อาจจะไม่ได้วัดกันที่ปลายทางอย่างเดียว แต่อยู่ที่ว่าเราใช้ชีวิตในแต่ละวัน อย่างมีความหมายแล้วก็สอดคล้องกับตัวตนของเราหรือเปล่า
ถูกต้องเลยครับ สาระสำคัญที่บทวิเคราะห์พยายามจะสื่อก็คือ การเปลี่ยนกระบวนทัศน์ หรือ paradigm shift นะครับ จากการไล่ล่าความสำเร็จตามมาตรฐานข้างนอก มาเป็นการสร้างสรรค์ชีวิตที่มีความหมายจากข้างใน การให้คุณค่ากับกระบวนการ การเรียนรู้ ความสัมพันธ์ แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดี ควบคู่ไปกับการบรรลุเป้าหมายต่างๆ มันคือการออกแบบความสำเร็จในแบบฉบับของเราเอง ที่มันยั่งยืน แล้วก็นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงครับ
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ การคุยเจาะลึกบทวิเคราะห์ กับดักความสำเร็จต้นทุนที่ซ่อนเร้นในวันนี้ทำให้เราได้มุมมองที่แตกต่าง แล้วก็น่าเก็บไปคิดต่อเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ แล้วมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องนำกลับไปคบคิดกันต่อนะครับว่า คือนอกจากการที่เราแต่ละคนจะพยายามนิยามและสร้างความสำเร็จในแบบของตัวเองแล้วเนี่ย เราในฐานะสังคมจะสามารถร่วมกันสร้างวัฒนธรรมหรือสภาพแวดล้อมที่มันเปิดกว้าง แล้วก็ยอมรับความสำเร็จในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นได้อย่างไร รูปแบบที่ไม่จำเป็นต้องผูกติดกับวัตถุหรือสถานะอย่างเดียว แต่เป็นความสำเร็จที่ส่งเสริมสุขภาพที่ดี แล้วก็การเติบโตอย่างมีความหมายของทุกคนในสังคมได้อย่างแท้จริง อันนี้อาจจะเป็นก้าวต่อไปที่สำคัญกว่าแค่การปรับเปลี่ยนในระดับบุคคลก็ได้ครับ
เป็นคำถามที่ท้าทายและน่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกของเราก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ